ตะไคร้ เราจะต้มตีนไก่นะคะ ก่อนเราไปปรุงนะคะ ข่าใบมะกรูดนะ ใส่ลงไปนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ รอจนน้ำเดือดแล้วก็เกลือหน่อยนะคะ ตีนไก่จะได้ไม่จืดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ เอาตีนไก่ของเรานี่นะคะ ลงมาต้มเลยนะคะ ให้เปื่อยตามชอบเลย ถ้ามีเลือดไก่นะคะ ก็เอาเลือดไก่มาต้มด้วยนะคะ แต่ว่าเลือดไก่นี้นะคะ ให้เราหั่นชิ้นนะคะ แล้วก็ให้ไก่ เกือบได้ที่ก่อนนะคะ ค่อยเอาเลือดไก่ลงนะคะ เพราะเลือดไก่เนี่ยเขาต้มมาแล้วเพียงแต่เราจะ ต้มให้เขาไม่คาวแค่นั้นเองนะคะ เราก็หั่นเตรียมไว้เลย ถ้าใครมีนะคะ ก็นี่นะคะ พอตีนไก่เริ่มมาได้ที่แล้วนะคะ ป้าก็จะเอาเลือดลงไปตุ๋นด้วยเลยนะคะ เพราะว่าหม้อที่ต้มตีนไก่นี้ป้าไม่ใช้นะคะ น้ำอันนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันจะอ่าเป็นหนืดๆนะคะ ป้าต้องทิ้งนะคะ แต่อันนี้เออ นี่ค่ะต้ม แล้วเราก็จะตักอ่าเลือดแล้วก็เลือดไก่แล้วก็ตีนไก่ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะล้างหม้อใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะมาแกงนะคะคือน้ำนี้เราไม่ไม่ใช้นะคะ ป้าไม่ใช้นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูเครื่องแกงของเรานะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีนี่นะคะ นี่ค่ะกระชาย พริกแห้งหรือว่าพริกสดตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ก็จะมีเนื้อปลาต้มสุกแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ก็ดูว่าหม้อใหญ่หรือหม้อเล็กนะคะ ของป้าเพชซี่นี่ก็อันนี้ก็ประมาณครึ่งโลนะคะ แต่ไม่น่าจะใส่หมดนะคะ เพราะว่าเรามีพริกตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็โขลกทุกอย่างรวมกันนะคะ รวมกันให้ละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะ คือของส่วนของเครื่องแกงของเรานะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ของน้ำยาลูกครึ่งนะคะ หรือว่าน้ำยากะทินะคะ ผสมอีสานนะคะ ก็หลังจากที่เราโขลกเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ มีนี่นะคะ ที่เราจะเป็นเครื่องท็อปปิ้งนะคะ นั่นก็คือตีนไก่กับเลือดนะคะ ต้มเตรียมไว้เลยนะคะ ให้สุกให้เปื่อยตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครจะใส่ลูกชิ้นปลาเพิ่มก็จัดไปเลยนะคะ ก็นี่ค่ะส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ เราโขลกหรือว่าปั่นก็ได้นะคะ หัวกะทิ ลูกชิ้นปลาตามชอบใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หางกะทิ ตะไคร้บุบ ใบมะกรูด ข่านะคะ ข่าบุบ ข่าหั่นแว่นนะคะ ข่าหั่นแว่นแบบนี้นะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่มันก็จะหอมนะคะ สมุนไพรเยอะๆนะคะ แล้วก็ก็จะมีนี่นะคะ ไอ้กระชายนะคะ ใส่เพิ่มบุบหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนท็อปปิ้งโรยหน้านะคะ แล้วก็ลูกโดดอะไรอย่างนี้นะคะ ผักนี้เราจะใส่เฉพาะต้นหอมหั่นท่อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรส คือปรุงรสตามชอบเลย ส่วนใครจะใส่น้ำตาลก็ใส่นะคะ แต่ปลาไปซีไม่ใส่นะคะ ก็ส่วนผสมก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาตั้งกระทะหรือว่าหม้อก็ได้นะคะ เอาตามที่จำนวนคนที่จะมากินนะคะ วันนี้ของป้าไปซี่นี่ก็เกือบสิบคนนะคะ ก็ใช้หม้อแขกนี่แหละนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอาเครื่องแกงนะคะ ที่เราโขลกหรือว่าปั่นไปแล้วเนี่ย ลงมาคั่วนะคะ ใส่เนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วเลย คั่วให้เขาหอมๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยตะไคร้ เอ้ยข่าตะไคร้นะคะ คั่วไปเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องเลย เครื่องแกงนะคะ พอคั่วมาให้แบบว่ามีกลิ่นหอมของเครื่องแกงนะคะ ก็ให้เราตามด้วย หัวกะทินะคะ หัวกะทินี่ก็จะข้นมากเลยนะคะ เนื้อปลานี่ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใส่เนื้อปลาเยอะนะคะ น้ำยาก็จะข้นนะคะ นี้ก็รอเขาเดือดก่อนนะคะ รอเขาเดือดแป๊บนึง ให้เหมือนหัวกะทิก็ซึมเข้าไปในพริกแกงของเรานะคะ พริกแกงของน้ำยาของเรานะคะ พอเราใส่กะทิแล้วนะคะ ให้เขาเดือดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้คนๆเขาหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระชาย แล้วก็ลูกโดดเลยนะคะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย จะได้หอมๆนะคะ กระชายช่วงนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็ให้ตามด้วย หางกะทินะคะ ต้องใส่เพิ่มนะคะ โอ้โหข้นมากเลย เห็นไหม เนื้อปลาของป้าแบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ เนื้อปลาสามชนิดนะคะเนี่ย ปลากระพง ปลาซาบะ และปลาทูนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลาสามชนิดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ หางกะทิป้าก็มาใส่ไว้ในครกที่โขลกเครื่องแกงด้วยนะคะ นี่ พอดีเป๊ะเลยนะคะ เลิศ นี่แหละ ประมาณนี้แหละนะคะ จากนั้นต้อง รอเดือดก่อนนะคะ รอเดือดก่อน ข้นดีมากเลยนะคะ ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ ก็ ให้ใส่ลูกชิ้นปลาของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่แล้วก็เลือดไก่ของเรานะคะ คิดว่าไม่น่าจะใส่หมดนะคะ เพราะว่า มันจะล้นหม้อเกินเนี่ยมันจะปรุงไม่ได้นะคะ ถ้าพี่ซีก็เอาประมาณนี้ก่อน ส่วนตีนไก่ก็ใส่เสริมไปที่หลังเอานะคะ เราใส่เท่าที่เราใส่ได้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้องรอเดือดนะคะ รอเดือดแล้วก็รอตุ๋นเขานิดนึง ให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่ลูกชิ้นแล้วก็ตีนไก่แล้วนะคะ ถ้าลูกชิ้นเขาลอยแบบนี้นั่นคือลูกชิ้นเขาได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปรุงรสเลยนะคะป้าซิกจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ คือปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาล เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่น้ำอ่ะ ยาจะข้นมากเลยนะคะ นี่ ปรุงแล้วก็ต้องชิมนะคะ เอารสที่เราชอบเลยนะคะ ชอบรสแบบไหนจัดไปเลย อืม เริ่มนัวแล้ว ใส่อีกกลัวจะนัวลึกนะคะ กลัวคนที่เขาไม่กินเค็มนะคะ พอหลังจากปรุงรสได้ที่แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ ใบมะกรูดนะคะ นี่ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมนะคะ นี่ผักของเราก็จะประมาณนี้แค่นี้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เราก็รอแขก ของเรามากันนะคะ อันนี้เราทำเลี้ยง เพื่อนนะคะ เรียบร้อย น้ำยาลูกครึ่งของเรานะคะ น้ำยาป่าบวก กะทินะคะเรียบร้อยแล้ว
Well,
โอเค
I kind of uh, supervise.
เก้าอี้นี่ก็โอเค
They do everything what I
เอาไป นั่งได้พี่เปิ้ลลง ไปเลย
what they told me to do.
เอาให้น้องอิงเขาไปนั่ง
I designed that.
เออนั่ง
I did.
Beautiful man.
<laughs>
Tell me more.
เออคนไหนนั่งนั่งข้างใน
I'm an architect and design the house.
ข้างในได้อะไรได้เลยนั่นแหละนั่นแหละ
It's one story,
Yeah,
โอเคแจกไพ่
simple,
yeah,
uh, American style, big kitchen,
yeah.
bar, that's basically one bedroom,
แจกไพ่เลย
Big, big uh, outside area.
big area outside. Uh, uh, the back lot is uh, real nice. It's a bunch of trees,
Nice.
hill,
อ๋อ
and uh,
อันนี้เอามาเพราะว่าพลอย ก็มีนั่นแหละพี่ถึงมาสั่งไง
you know, deck extend out,
อืมดีดี
and uh, with the, uh, around the house it was
น้ำมาดี
covered with the uh, uh, screen
น้ำแข็งอยู่นี่
to protect uh, mosquito.
น้ำอยู่ในตู้
Yeah.
So
อะไรอยู่ในตู้ เครื่องดงเครื่องดื่ม
around at night you can walk around the house without afraid of
แชมพูแชมพูพี่เดี๋ยวเอาไปแบ่ง
biting mosquito.
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ใส่ใบหมี่ด้วยนะคะ
<laughs>
อุ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวตั้งตรงนี้เนาะ
So yeah,
Looking forward.
เคลียร์เวลา
basically the screen is all around the house.
แพ็คไงเพราะว่าต้องแพ็คอะไรอยู่ข้าง
Uh,
The
ล่าง
mosquito screen will be all around the house.
uh,
Yeah. So we can uh, open the window without fear of wind, mosquito coming in. Open the door.
มาก
I have to see that. You have to send me a picture. I cannot.
Yeah, I will. I will.
Yeah,
Yeah, I will.
I can't.
Yeah.
Can't imagine that.
อร่อยมากทำให้เผ็ดเลย
Because uh, mosquito, I, I worry, I worry a little bit about mosquito too. I don't know.
Uh-huh.
But uh, Ploy said we just put a little lemongrass and uh, you're still okay.
กุ้งเป็นลัง อันนี้แก้ว เออ แก้วพลอยกับแก้วพี่เปิ้ลไม่
<laughs> I don't believe that yet.
เหมือนกันโอเค
<laughs> Rent a little small house temporarily.
ไม่งง ไม่ งงอยู่ละ
Uh-huh.
เออเขาบอกว่า
Okay.
Uh, we rented that already in the.
แพร ก่อน แพรก่อน
She's back in again. Huh?
He's American.
อุ้ยมีขาไก่ด้วย ใช่ไหม
ใช่
And a lot of them are. That's <laughs>
ฉีดยาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยาก็ต้องกินฉีดยา นี่นะคะ คนมาร่วมชิมนะคะ ที่เราทำหม้อใหญ่นะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้มาแบบนางงาม
โอ้วันนี้วันนี้ใครใครใครจำนางได้ไหมคะ คือวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะคะ วันนี้มาแบบว่า
ช่วยเราไฮโซไหม
<laughs> วันนี้มีส่งนะ <laughs> วันนี้อลังการมากเลย
วันนั้นมาแบบกรรมกรนะคะวันนี้มาแบบ
เออ แต่วันนี้นะคะ คุณนายจ๋าเลยนะคะ
หน้าใหม่
เสื้อผ้าเปลี่ยนได้ใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนบุคลิกนางเปลี่ยนเลยนะ สวยขึ้นเลยเหมือนคนละคนเลยนะคะ วันนี้พี่เปิ้ลของเรา ก็
มันอยู่ที่ชุดด้วยนะคะ
เพิ่นน่ะใส่สูทแบบนี้เจ้าก็ใส่มา
นี่
มันอยู่ที่ชุดด้วยค่ะ
เป็นยังไงรสชาติขนมจีนใช้ได้ไหมคะ
อร่อยมาก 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 ไม่แกล้งชมนะอร่อยจริง
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ลุงคิดนะคะ อันนี้อันนี้คนมาชิมจากภายนอกนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ
พี่ตู้ค่ะ อร่อยค่ะ
อ่า พี่ตุ๊กบอกอร่อยนะคะ ก็อย่ากินอิ่มกันเยอะนะ เดี๋ยวจะมีกุ้งเผานะคะ เดี๋ยวจะมีกุ้งเผานะคะ ตอนนี้ก็ก่อไฟแล้วนะคะ ลุงคิดก็ก่อไฟ มีกุ้งเผาแล้วก็มีคอหมูย่างนะคะ อ่า อันนี้กินรองท้องกันก่อน ส่วนคนนั้นนะคะ มาเป็นกรรมกรแทนหรือว่าไงคะน่ะ เออเขากินกันโคมโคมนะคะ ยิ่งผอมอยู่นะคะ มากินเลย
ไม่เขากลัวพี่จะได้เอาได้เอาเปรียบเขาไงเขาเลยมาชดเชยซะหน่อย
อ๋อ กลัวใช่ไหม
ไม่ได้เข้ากล้อง
<laughs>
ไม่ถ่ายให้เต็มเต็ม
เขาบอกว่าอะไรนะ ตัวยงเลย เอฟ ซี อะไร เอฟ ซี ตัวยงเหรอ
เออ อันนี้เมื่อก่อนนะคะ เป็น เอฟ ซี ป้าเพชซี่นะคะ ทีนี้ไปเจอกัน ไปเจอกันนะคะ ที่โบสถ์นะคะ นางดีใจมากนะ <laughs> ที่ได้เจอนะคะ แต่ตอนนี้นางบอกว่าคิดผิดถนัดเลย <laughs> คิดผิดถนัดเลยใช่ไหม <laughs>
อย่าโชว์ตูดอย่าโชว์ตูด ยิ่งดีใจไปใหญ่เลยเนาะ
เออยิ่งดีใจไปใหญ่นะคะ เมื่อกี้พูดเล่นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ
อันนี้ของน้องปะ
เขาจะเอาเสื้อให้พลอยเซ็นให้หน่อยอ่ะ
เขาชิมกัน เหรอ
โอ๊ยพูดเล่นบ้าเหรอ ให้พี่พลอยมี
พูดจริง ๆ ก็ได้
โอ๊
<laughs>
แหม
ยบ้า มันเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่หรอก
เป็นเอฟ ซีตัวยงจริงๆนะคะ นี่นี่ก็ทำอะไรนะทำขาตั้ง
โอ๊ยบ้ากิน
ตั้งอ่าตั้งถ้วยให้โซดานะคะ
พี่
อื
ถ่ายไปแล้ว
เนี่ย ก็ถือว่าแสดงว่าฝีมือเราก็คือใช้ได้นะคะใช้ได้ไหมพี่แหม่ม
อะไรหนูจะเอาอีกไอ้ยาวไม่อยู่
ใช้ได้อร่อยค่ะอร่อยเผ็ดดี
ใช้ได้ไม่ใช้ได้นะกินไม่หยุดปากเลย
เผ็ด
เผ็ดดีแต่ไม่ถึงกับว่า
ไม่ถึงแบบร้อน
เอาพี่ทิพย์กลับบ้านไป
เออแต่
เผ็ดกำลังดี
เลยไหมร้อนก็ร้อน
อ๋อโอเคนี่
ตอนนี้มันร้อนแดดค่ะไม่ใช่ร้อนขนมจีนค่ะ
เอาอีก
ร้อนแดดใช่ไหมคะ
ร้อนแดดค่ะ
สวยทนได้ หรือว่าสีทนได้
ทนได้ทุกอย่างค่ะ
ใครอะพี่ทิพย์อะ หนูจะเอาทิชชู่ไม่ให้หนูอะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
นี่นะคะคนทำก็ภูมิใจนะคะ
คนทำมีกำลังใจนะน้องพลอยมีกำลัง
ไม่ใช่
ค่ะค่ะคนคนทำมีกำลังใจเลยนะคะ
ใจ
คนกินอร่อยแบบนี้นะคะ
แดดกุ้งอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น
เวลาให้ ชอบ
มาก
ไม่ได้กินนะพี่
เออหนูหิวแล้วนะเดี๋ยวหนูโมโหแล้วเนี่ย
รีบถ่ายรูป
หน้าบึน
ถ่ายรูปคู่เลยแล้วก็อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
ขอลายเซ็นตัว
รังกุ้งของเรานะคะลุงคิดเนี่ยกลัวกุ้งจะจะอ่าไป เออ
สิบกิโล
สิบกิโลนะคะสิบกิโล ก็ถึงบอกว่าอ่าขนมจีนก็อร่อยนะคะ กุ้งเผา
Where you gonna put it? Where?
เอาไม่รู้ เอาไว้บนอุ้มไว้ตรงนั้นแหละ
ตั้งตรงนี้ได้ไหมคะ
<laughs> เอาไปบาร์บีคิวนะคะ
มันไม่มีโต๊ะวางเลยที่ต้องมีโต๊ะวาง
เอาวางพื้นเลย เพราะว่าวางตรงเตานั่นแหละ
อ๋อไปซื้อเป็นลังมางี้เลยเหรอคะ
เขาแพ็คให้เพราะว่าเราซื้อมาสามกิโลเขาก็เลยแพ็คให้เขากลัวมันเน่า
อืม อืม
กุ้งมันค่อนข้างตัวใหญ่เขาก็เลยเออแบบ แพ็คมาไง
คุณคิดคงเปิดช้าเดี๋ยวไปเปิดให้ไหมช้าช้าลูกไปเปิดให้ลูก
ทำไมน้ำแห้งจังเลยคะเดี๋ยวท้องว่าเดี๋ยวเมา
ไม่ชิมก่อน
กินแอลกอฮอล์เดี๋ยวท้องว่างเดี๋ยวเมา
อ๋อนี่นะคะ
เอ๊ะ
น้ำหายหมดเลย อะไรของพี่เขาวะ
คุณอีฟ
ค่ะ
พี่จักรไปชอบมากเลยนะ
ร้อน อะไรอ่ะ
ที่ย่างอ่ะยาบายแดง
โอ้โห น้ำแข็งยังอยู่เหรอ
Wow.
แต่แกไม่มาชวนแกแล้ว
สรุปนะคะกุ้งไม่มีค่ะ มีแต่น้ำแข็ง
Only one king.
กุ้งเขา กุ้งหายค่ะ มีแต่น้ำแข็ง นี่ค่ะเขาอัดมานะคะ โอ้โหแบบ
Whoa.
แข็งใช่ไหมลุงคิดก็กลัวแต่น้ำแข็งจะละลาย โอ้โหเขาอัดให้ดีมาก นี่เปิดไปนั่นแหละ เดี๋ยวกุ้งมันรีบนั่นแหละ อย่าไปแทง เดี๋ยวมันจะโดนกุ้ง
อ๋อนี่จิ้มนี่เหรอ
Okay.
โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ให้ไฟเราได้ที่ก่อน
You know where's the gift uh, for the chop?
พี่ที่โผ ล่อย่างเดียวอร่อยไหมนะ อืมเหรอ แต่มดชอบมากเลยนะชอบซื้อมากินเขาบอกมันอร่อยตรงไหนลูกมันแพง
ไม่
แหม่ม
อร่อยดีมันไม่
พี่
มันไม่เค็ม
นี่แหม่มสัก ข้อมือนี่ อะไร ได้เลือดลมเนี่ยเนี่ยเท่านี้
อีฟ
ยกยังไม่พอเลยแล้วก็พอได้ไงเอาน้ำแข็งไหมคะพี่
พอแล้ว
อร่อยนุ่ม
ถ้าน้ำแข็งก็แซ่บ
จริงวันนี้อร่อยนุ่มจริงเหรอลูก
เป็นเบียร์ แก้วเดียวยังไม่หมดเลยเนี่ย
อีชาพอแล้วขับรถกลับบ้านนะ
ไม่ โน่นโน่นอีกคนนึงนู่นน่ะนู่นน่ะ
พี่ชาเหมือน
เออเดี๋ยวหนูทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง วายมันแก้วเยอะเยอะ ไม่ไม่ ไม่ยังไม่ลง
ร้อนค่ะ พี่แดงหนูร้อนค่ะ จะได้ได้ไม่มาด้วยเนาะ
คือคืออ่าบ่งบอกเลยนะคะว่าฝาปิดเนี่ย <laughs> ผ่านการใช้งานมาคุ้มค่ามากเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ย่างคอหมูอยู่นะคะโอ้โหรวมทั้งซี่โครงด้วยนะคะ นี่ค่ะย่างไปอบไปแบบนี้นะคะ ส่วนกุ้งอ่ะมันสุกเร็ว กุ้งอ่ะมีน้ำจิ้มสามรสแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่ถ้วยมาตอนเอากุ้งนั่นก่อนโอ้ยนี่ค่ะโอ้ยดูนะคะอื
อุ้ยน่ากินจังเลย
ว้าว
ม
พลอย
ห้าโล
นี่ค่ะ
น่ากินมากเลย
นี่นะคะ คอหมูของเรา
ไม่ผิดหวังเลย
ปาร์ตี้ในสวนนะคะ วันนี้นะคะ กับเพื่อนๆพี่น้องในสวรรค์ <laughs> เอากันอย่างนี้เลยนะคะ ปาร์ตี้ในสวนน่ะ นี่นะคะ
ดูเขามารยาทดีมากขอเข้าห้องน้ำหน่อย
อยากขอข้าวไปสิคะ
เออโอเคโอเค
ค่ะ
ไม่ต้องขอค่ะกุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
ไม่แล้วมันมีกุ้งก้ามกรามด้วยนะมันมีกุ้งสองชนิดค่ะ
ฮะ ฮะ
เนี่ย
โอ
มันมีกุ้ง้แบบสองชนิดเลย นี่ค่ะ
ข้ามไปไหนข้ามไปไหน
อันนี้มันตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วค่ะ
อ้าวพี่
มันคงไม่สดหรอมั้งคะเหนือขนาดเนี้ย กุ้งมันคงไม่มีชีวิตแล้วแหละ นี่มันโซนเหนือนะคะ นี่ค่ะ นี่ พอเอาไซส์ใหญ่ในร้านที่เขามีนะคะนี่
โอ้ยตัวใหญ่มากค่ะ
ค่ะสามโลค่ะสามโล
โอ้ย สุดยอดเลยสุดยอดค่ะ
นี่ค่ะ
สุดยอด สุดยอด
โอ้โหดูนะคะ ดูนะคะ กึ้งนะคะ กึ้งเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่เต็มนะคะ
อึ้งเลยค่ะ อึ้งเลยค่ะ อึ้ง
นี่ค่ะเกือบสามโลนะคะ นี่
เต็มเลยค่ะ
นี่
ตัวใหญ่มาก
นี่ค่ะใช่ค่ะ เขาอัดน้ำแข็งให้อย่างดี
โอ้
ดูนี่ค่ะ
สิ
นี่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 
โอ้ยดูดิกล้างมันกล้างมันกล้างมัน
ค่อยเผากันค่ะ ค่ะ ก็ถึงบอกว่าอย่ากินขนมจีนจนอิ่มเด้อ ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะ <laughs> โยนไปเลย เออ ใช่ค่ะ โยนไปเลยค่ะ
จะได้แบบนั้น
ใช่ มันจะได้น้ำแข็งโยนออกไปเลย พี่พี่พี่ตุ๊ก เออ มันจะได้อันนั่นตัวกุ้งเออเอองัดออกไปเลยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ นี่นะคะโอ้โห
นี่ค่ะน้ำแข็งหิมะหิมะหิมะโอ้ยใหญ่มากอุ้ยขอบคุณพระเจ้าเนาะ
อุ้ยนู่นนู่นนู่น นี่ค่ะ ก็ถึงบอกว่าเลี้ยงคือเลี้ยงไง
ค่ะ
เลี้ยงยายบ้านไง ก็ถึง
ใหญ่บ้าน
พี่น้อยไม่มา
อ๋อน้อง
เขาติดงาน
อ
พลอยื
ม
ติดงาน
พลอยถาม
นี่
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
มันเย็น ใช่ มันใหญ่ค่ะ ใหญ่
มันเต็มหัวเลยค่ะมันเต็มหัวนี่กุ้งอีกแบบ
หัวมันนะ และน้ำจิ้มนะคะสามรสนะคะ
รถทำมาแล้วทำมายัง
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยซื้อมาเลยค่ะ ไม่ไม่ซื้อจากอ่าในตลาดที่เราไปซื้อกุ้งเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แบบตรงนั้นเลยเพราะพลอยพลอยมาเน้นอ่าน้ำยาไงพี่ตุ๊กพลอยก็เลยเออไอไอ
เนี่ยเยี่ยม เยี่ยมมาก
นี่ค่ะ
กุ้งสองชนิดนะคะพี่น้อง
อืมสองชนิดแบบมีหัวใหญ่กับหัวหัวเน้นเนื้อ
ใช่
อันนี้เน้นเนื้อค่ะ
ใช่
อันนี้เน้นเนื้ออันนี้เน้นหัว
อันนี้ก็เนื้ออันนี้หัวใหญ่มาก
<laughs> นี่ค่ะ
ใหญ่มาก
เวลาเล่นเล่นเล่นเสร็จ
นี่นะคะ
นิดนึง
อือห
ให้ดูเลยว่าสดืสวยสดสดค่ะ
อ
จะเข้ากันมากเลย
เยอะมากค่ะ
หมูกับกุ้งเนี่ย
คงกินกันไม่หมดอะค่ะวันนี้ หมูก็พอหมูนะคะกุ้งก็พอกุ้งนะคะ ดูสิคะใหญ่ไม่ใหญ่ดูสิคะเนี่ยตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ยตัวสองตัวนี่อิ่มแล้วค่ะเนี่ยคัดท้องเลยเนี่ยใหญ่มากใหญ่มากดูสิคะเนี่ย
อันนี้ใครเน้นเนื้อก็ต้องกุ้งชนิดนี้
ใช่ ใช่ใหญ่มาก
กุ้งขาวพันใหญ่ ส่วนใครเน้นหัว
ชาชาจะชาชาจะเอากี่ตัวชาชาจะเอากี่ตัว
ก็กุ้งก้ามกราม
หกแต้มเด้งเลย กินหัวแล้วเมาหัวเนอะ
เห็นนะ ฮะ ว้า
Welcome for ตีนเนี่ย ฉันก็ห่วงอยู่ welcome เอา
Welcome ไอ้ที่เช็ดตีนไม่ใช่เหรอ welcome แล้วก็ตุ๊กตาโซดาก็นอนตายแอนแมงอยู่ตรงนี้
Welcome for เนี่ย
Welcome ตอนนี้นะคะ กุ้งเรานะคะ ก็อยู่บนโอ้โหทั้งกุ้งทั้งหมูเลยนะคะ อลังการมาก เดี๋ยวเรียกลุงคิดมาก่อน คุณคิดมาดูนี่
ขึ้นมาถ่ายหน่อยมาเก็บหน่อยมาเก็บภาพหน่อย
โอ้โห แกยิ่ง แกยิ่ง แกยิ่งชอบอยู่ คริสมันลูก you already you หมู you wait you pork อ่ะ ให้ลุงคิดมานะคะว่าหมูลุงได้อย่างหูย
Ui, nice.
ลุงคิดอะ
Oh, you do good.
แกชอบหมูด้วยนะคะ มีทั้งคอหมูนะคะ มีทั้งสามชั้น
โอ้ my god
อ้าว โอเคหรือเปล่า
Oh, nice.
ย่างไปร้องไห้ไปโอเคไหม
แสบตาค่ะ
ทุกอย่างโอเคนะ
โอเคค่ะ
<laughs> เอา drink สักแก้วไหม
อย่าถ่ายหนูมากค่ะหนูกลัว
Uh, we have to open one, but I think they, they, they're ready.
โอเค เอาหมูไปไปหั่นให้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหั่นให้เขา
Wow.
โอ้ยหมูน่ากินมาก คิดเป็นผีปอบ คิดเขากินดิบดิบสุกสุกๆ ก็เป็นผีปอบ <laughs> เป็นผีปอบเก่า
I don't understand what you said, but it's not nice. It's not nice.
<laughs> ลุงคิดบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร แต่ฉันคิดว่าเธอพูดไม่ดีแน่เลย
เธอไม่ต้องเอาฉันเข้ากล้องนะ
นะ
เดี๋ยวสามีฉันลงเฮ้ยเธออยู่กับฝรั่งที่ไหนเนี่ยยุ่งอีก
โอเค เดี๋ยวไม่โอนงบอีกใช่ไหม
เออใช่เดี๋ยวฉันต้องไปทำงาน
เป็นอีนางแถวอีกนะที่ยากอีกคือว่าเนี่ย
แต่พี่ตุ๊กเนี่ย
Oh, oh.
โอ้โอ้
Mm, mm.
โอ้ยไฟลุก
Mm-hmm.
โอ้ยปาร์ตี้ในสวนจริงๆนะคะวันนี้ โอ้ยดูหมูค่ะ
อืม
โอ้ยหมูน่ากินมากน้ำจิ้มสับ
โอ้โห เยิ้มใช่
อะไรเยิ้มคะคุณพี่ <laughs> มันหมูใช่ไหม นี
อื่ม
โอเค
ไอ้ขี้พี่นี่จะพังแล้วนะ
ฟาดอะไรทำไมมันดำอย่างนั้นล่ะ
ก็ลุงคิดอ่ะลุงคิดนี่นะโทษลุงคิดอ่ะ
เออโอเค เออทำไมมันดำอย่างนั้นล่ะน้องอีท
อันนี้หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่หนูเพิ่งมา
เออโอเคดำๆอย่างนี้แหละดีเพราะว่าข้างล่างมันเป็นกระดูกไม่เป็นไรหรอก แล้วกุ้ง เออพวกนี้ได้แล้วกุ้งอย่าไปเผานาน
เออเดี๋ยวมันไม่หวาน
ไม่ มันต้อง มันดำไป ไม่แต่ดำอย่างนี้แหละกุ้งเนี่ยต้องเผาให้เร็วให้ด่วนเผานานเนื้อแข็งไม่อร่อย เผานานไม่ได้เลยนะกุ้งเนี่ย อืม เออนี่กุ้ง ใช่เผาให้เร็วแต่ไฟแรงกุ้ง
โอ้โหดำทุกอันนะคะ
ดำๆไม่เป็นไรแต่เนื้อหวานข้างใน แต่ว่าไอ้ไอ้หมูเนี่ยต้องเอาไว้ข้างๆเพราะว่าตรงนั้นอะไฟมันแรงเราต้องมาไว้ข้างๆ อืม
ควันเยอะ
โอเค ไป กุ้งได้แล้วแบ่งไปให้ผู้ชายเขาข้างในด้วยเด้อน้ำจิ้มด้วยค่ะ เอออาจารย์นี้ยังไงเดี๋ยวพลอยต้องหั่นหมู
เอาพี่ไอ้คะ
ถ่ายพี่พลอยจ้า หมูไหม้ไปหรือเปล่าจ๊ะ
เออไม่จานนี้ให้เขาข้างในจ้ะเออจานนี้ให้พวกเขาข้างในเลย เดี๋ยวเราค่อยหั่นหมูเราเดี๋ยวพลอยตักน้ำจิ้มให้เขา โอเค อืมอันนี้โอเค
อืมสวยเลย
ฉ่ำเลยเนี่ยอันเนี้ยโอ ไม่ไม่ไหม้ อืม
พี่กุ้งนี่จะย่างหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็แบ่งย่างอ่าเพราะว่ามันต้องกินร้อนๆพอละ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเพราะว่าเวลาจะกินค่อยนั่นเพราะว่ากุ้ง
พี่ว่าเอาหมูขึ้นเลยค่ะย่างไว้เลย
เออใช่เพราะหมูมันจะสุกยากออก
เออเดี๋ยวถ่านอ่อนหมด
ใช่ใช่บอกกุ้งมันสุกเร็ว
อืม
กุ้งอะทิ้งใส่ถ่านก็ได้มันมันมันเพราะเราไม่กินเปลือกมันอยู่แล้วไงแต่ว่าไอ้พวกหมูเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย มันก็โออยู่นะเนี่ย ชิมเลยชิมเลย
สุกหรือยังเนี่ย
สุกสุกสิโอ้ยเนื้อยุ่ยขนาดเนี้ย
อือหือ
อืม หมักโอเคใช่ไหม
แซ่บเวอร์อืม
เหรอ
ไปตกหมัก
เหรอ
อ่ะเอาอ้าปาก
อืม
เอาใส่ปากไหมดิ
โอ้ย เต็มปากเลย
เอาออกมาก่อนพี่แล้วค่อยใส่ใหม่
<laughs> คายออกมาก่อนแล้วยิบใส่ใหม่ดิ
ไม่ไหวมั้ง
ตลกว่ะอันนี้เอาไปละเนี่ย เอานี่ไปเดี๋ยวเอาไม่ที่จุดเขาปะล่ะ
อืมอืมเดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มสามรสออกมาให้ โซดานะคะก็อยากจะจอยด้วยนะคะอยากมีส่วนร่วมนะคะ
โซดามีส่วนร่วมโซดามีส่วนร่วม
อ้าว
อือฮะนนางบอกอย่ายกหนีนะ
เฮ้ย วางก่อนดิ
มันไม่สวยแล้วว่ะทำไม
อ้าว
เออ
โอเคนะคะ
ถ่ายยัง
นี่คือของหวานของเรานะคะ น้องอีทนะคะ น้องอีทคนที่ย่างอะนะคะทำมานะคะโอ้โห อันนี้พายอะไรนะเขาทำพาย
พาย
พุน
พายแอปเปิลเหรอ
พาย
ผลไม้รวมพาย
พายผลไม้รวม
สตรอเบอรี่
โอ้โห
สตรอเบอรี่
นี่พายสตรอเบอรี่เลยนะคะ
กับบลูเบอรี่
โอ้โหอลังมากเลยนะคะ น้องทำเองเหรอ
ทำเอง
น้องน้องอีททำเองเหรอ
ทำเองค่ะ
ของหวานของเรานะคะ คือพายสตรอเบอรี่
พี่ตุ๊กยังตัวรองนะ
หน้าตาสวยอะแต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
โอ้โหแต่หน้าตาเลิศมาก
อร่อยค่ะอร่อย
A little, a little like
I don't know.
อันนี้บลูเบอร์ รี่บลูเบอร์รี่
But it is not
อ้าว มันมี ทั้งสตรอเบอรี่และบลูเห
P R E A C H E R.
รอ
เพราะ ว่า
From the word to, to
P R E
สองหน้าค่ะพี่
preach.
P R E E C H A.
อืม
อู้เละเละ
What origin?
เออ สวยจัง
That's Thai, but Thai
Yeah.
call Pisha
Yeah, yeah, yeah.
and English they call
Preach.
Pisha. Pisha.
What origin is that?
ได้
Did you say?
It's Thai.
นาฬิกาปลุกบอกว่ากลับ
Original of that name
Is it Thai?
is Thai name.